มีคาเฟ่ไวอตรงไหนคะตัวนี้มีคาเฟ่ให้กินขนมกินน้ำเนี่ยแล้วก็ชั้นสองมี Game Station. เกมสเตชันบอกเลยว่าน่าเล่นมากหนูรัดเพื่อนไปแล้วว่าจะมาเล่นเลยสวยมากค่ะแนงน,นอนแล้วก็จะมีแบบเหมือนที่โลง่ลงๆให้ทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชั้นสุดท้ายชั้นสี่นะคะก็เป็นแบบให้อาจจะให้มาใช้งานได้มีสตูจรงิจรงจงังมากแลก้ใครที่อยากจะแบบทำอะไรที่ครีเอทีฟอะไรอย่างเงี้ยเจนเนียร์ใหญ่มาชั้นไหนมากที่สุดเล่นเกมแน่นอนค่ะ ริงหนูไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นเกมเลยอยากลองว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวชวนเพื่อนมาจะมาเล่นเกมคุณป้าป้อะไรคุณป้าเช็คอินได้ไหมแชกอินเหรอคะอ่าไม่เช็คอินที่นี่หน่อยอย่างแรกเลยต้องมาเช็คอินถ่ายรูปไม่งั้นจะตกเพลงต้องอินเทนนะคะทุกคนล้างปากล้างไรัส ใครสนใจใคาอยากมาเช็คอินมาได้เลยนะคะก็ใครเดินผ่านหรือว่าเห็นจากโซเชียลแล้วอยากมาต้องรีบมาเลยนะไม่งั้นแบบจะตกเทรนจะเงามันจะไม่เจนซีใครเจนซีต้องมาคะต้องมาเช็คอินถ่ายรูปแล้วมันมีถ่ายรูปเป็นบูสด้วยอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากต้องแต่งตาเขียวแบบหมื่วาด้วยนะดูแต่งตาตาตาแล้วพี่แต่งตาเขียวตอนนี้อัปเดตเจนเจนกลับมาทำงานกับพี่ค่ะ อ๋อพี่บี้ใช่ไหมคะใช่เพิ่องออกเลยค่ะล่าสุดเพลงกลิ่นโกลด์แม่แต่ดทำไมตัดใจแบบเอ้ยยอมอ่อนใจอ่อนมาแใอ่ออดเป็นอะไงใี้เขาก็อยากร่วมงานพี่บี้อีกอยู่แล้วละะอะไรเงี้ยเขาก็ชวนก็แบบได้เลยพี่พแล้วคือวันนั้นน่ะหนูอ่ะถ่ายซีรีส์กับพี่ก้าวเสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องไปถ่ายที่เขาใหญ่ต่อค่ะก็คือแบบได้นอนนะะ้อยมากแต่ก็สู้เพราะว่าอยากอยากจะร่วมงานกับพี่บี้อีกให้ตอนนี้เวลา หลักๆก,ก็อาจจะเลือกจากถ้าถ้าเป็นแวรน์เนี่ยก็เลือกจากแวรน์ก่อนแต่ถ้าแบบอย่างพี่บี้ชวนมาอย่างเงี้ยดูก็ไปเหมือนว่าถ้าสนิทกันอะไรเงี้ยเราก็ช่วยกันก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว<า>ลหมดเลยนะคะไม่ <c oughs> แล้วเราต้องจากอะไรอ๋อเพราะเหมือนเราตัดสินใจได้เลยใช่ไหมะหลักๆตอนนี้ก็ถ้าเป็น บทคืออย่างเงี mm ้ย hmm. ก็จะดูบทเป็นหลักอะ,ะ <im it> จะซีเรียสบทมากๆจริงๆมีติดต่อเข้าม,มาเยอะเหมือนกัน <im it> แต่เราก็จะเป็นคนที่ดูว่าโอเคเรื่องต่อไปเนี่ยมันจะมีอะไรที่มันจะพีคกว่าเฉียวอยู่ได้อีก <im it> เพราะว่ามันสแตนดาร์ดมันก็ตั้งไว้ประมาณนึงแล้วก็อยากจะหาอะไรที่มันท้าทายเราแล้วก็เซอร์ไพรส์คนดูด้วยอะค่ะเพราะกดันมันเยอะขึ้นไหมเพราะเราก็สุดความสำเร็จแล้วเออแล้วเนี้ยการเรื่องนั้นเหรอกดดันจะกดดันเราไหมกดดันมากหนูก็ ไม่รู้ว่าเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้ก็ยังก็ยังดูบทอยู่ค่ะแต่แต่ก็มีมีติดต่อมาก็กว่าจะถ่ายนี่ก็นานพอสมควรก็เลยไม่รู้ฮอตนี่คือแบบกี่เรื่องตอนนี้ที่ติดต่อมาโอ้หเอาเอาแค่ติดต่อค่ะติดต่อถ้าจะห้าหกเรื่องนี่เลยมันมันมันจะมั้ มันก็อยู่อยู่เหมือนหนุ่มชุดเปลี่ยนเลยค่ะมันแบบตื่นมาทีเอ้างงแบบคนคนรู้จักมากขึ้นไปไหนก็ไเฉยวอยู่เฉยอยู่ก็ดีใจดีใจมากตอนนั้นตอนที่เราแบบใจออกมาเป็นบุตรชาคิดไหมว่าแบบเราจะมาวเราจะมาสิอ่ิีได้เอาจิงๆริง หมอดูก็มีทาร์กเขาอะถามว่าอะไรคะถากว่าอะไรถามว่าเออก็ออกแล้วจะดีหมาว่าแบบเราอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆก็อยากให้ลองแบบเจออะไรใหม่ๆเลยนะคะตอนนี้ เราก็ไม่ได้เชื่อหรอกอะไรเงี้ยเราก็แบบโอเคเราอยากลองอะไรใหม่ๆแล้วก็ลองเสร็จแล้วก็เป็นการที่ตัดใจเป็นอิสระคือมอดูมอดูเป็นอิสระหลักเปล่อืมก็ประมาณเยอะอยู่อะไรอะก็ทำอยู่ค่ะใช่แล้วเขาเล่าอะไรอยู่นะเขารักอะไรอยู่พอเขาแม่นปุ๊บเราก็อยากดูเรื่องต่อไปแล้วเขาก็ทักว่าจะยิ่งกว่านี้อีกนะ ใส่ซิ่งนกานลีได้ไงเนี่ยเขาบอกอะไเขาบอกซิ่งเกานลีคือจะมาเมื่อไหร่จะต้องเป็นยังไงอะเขาบอกว่าอสกอินเตอร์เขาบอกว่าได้ตอามีมบอกจะทยังไงจะดมีแกบอหอหนูไม่เคยบอลเรามันใจตัวเองมันเกี่วกัไมันเกี่ยวกับที่หมอบอกนะ เปลี่ยนชื่อพ่อมาอย่ใช่แต่จริงๆหนูก็ดูหลายคนแหละอีกคนก็บอกว่าชื่อเล่นอันนี้ดีแล้วให้ใช้เจนเย่หนูก็เลยอยากให้ทุกคนเรียกเจนเย่ต่อไปนะะคมันส่งเสริมหนูเลยเป็นคนมูนหนักขนาดไหนในความรู้สึกคือหลังๆอ่ะหนูตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้อ่ะหมายถึงว่า คือพอเราเครียดเนี่ยเราก็ไม่รู้แล้วว่าเราจะพึ่งอะไรดีเราก็เลยเป็นที่พึ่งทางใจค่ะใช่ก็อย่างน้อยแล้วสบายใจเราแบบเออไปทางนี้น่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเชื่อบ้างเชื่อประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งนี่คนมาขอเคลียรับเยอะไหมอุ่นใจเออพี่คนมาถามกันเยอะไหมเนึงี่ยก็วอนสบายใจเฉยๆเไรเพราะว่าอุ่นใจแสดง s u p p o ขอดูตั้งสูงจริงก็ค่อนข้างท่าะในการตัดสินใจถ้าเรารู้สึกว่ามัน ยังตัดสินใจไม่ได้เราเลือกที่ว่าเออถ้าดูมดูไปเลยอ็คือหนูว่าจริงๆอ่ะในใจหนูอ่ะมีประมาณหนึ่งแล้วแต่แค่อาจจะถังเขาเพื่อความแบบปลชันทงเราก็จะได้พุ่งชนต่อไปแล้วหนูก็ต้องรอบคำตอบในใจของเราได้ว่าเราดูดูออกแล้วเราอยากให้พูดอะไรเขาทักเรื่องงานอย่างเดียวใช่ไหมลูกความรักคมรักใหมเขาไม่ได้ทักเลยอ่ะหนูว่าช่วงนี้อยากโฟกัสงาน เราแอบถามมั้งไหมเราแอบถามมั้งไหมเรื่องความรักเ่ยจริงๆแบบยังไม่โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่ต่อจดารามาหางลูกแต่จริงๆหืูเป็นคนเชื่อถ้าทำงานลุ่นความักมันจะปวดใช่เขาจริงเขาก็ทักอยู่ว่าถ้างานลุ่งเนี่ยความรักจะไม่ดีต้องต้องเลือกหนูเลยเลือกงานก่อนค่ะ ไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาอีก2ปีนะคะทำไมถึงสองปีหมอดูบอกไว้เหรอฟ้องอีกแล้วฟ้องหมดเลยเนี่ยรู้หมดเลยไอกออีกสปีถึงได้เนี่ยเจริงเขาก็บอกว่าไว้เขาก็ไม่ได้ไม่หันละไม่ใช่ค่ะใช้ก็เดยอ่ะยอมค่ะได้ไว้ก่อนเลยสองปีนี้ก็จะใส่เคร่องโกยๆไปก่อนทำงานให้เต็มที่ไปแล้วก็งานอยากเป่ดรับพิเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลย อุ้ยเยอะยอะอยู่วมา่เาเต็มมือพอดีเลยได้รียงได้ระยะไหมยังเหลือค่ะตอนนี้หน้าเริ่มแน่นละผงผงอะไรอีกะไรดีเล็บเล็บเล็บมผิวผิวได้เยสยเื้อผ้เริ่มติดแล้วค่ะสือ้ Welcome, Welcome to Star, to Star Society. Society.